สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ 10 ธันวานะครับ 2564 วันนี้ผมมา ตรวจดูหน้างานนะครับอาคารพาณิชย์3คูหานะครับ2ชั้น เดี๋ยว มาดูกันนะครับว่า ถึงไหนแล้วยังไงนะครับโอเค นะครับแล้วก็ วิ่งคานนะครับเทคาน ได้วันนี้ก็วันที่2แล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่2แล้วอาคารนี้ก็ มีอยู่3ห้องนะครับก็คือห้องแรกนะครับ1 2แล้วก็3นะครับ ห้องที่1นะครับก็จะเป็น3เมตรนะครับกว้าง ลึก10เมตรนะ ที่2ก็3เมตรครับ ห้องริมนะครับ ห้องที่4ห้องที่3ก็4เมตรนะครับแล้วก็มีถนนอีก4เมตรอยู่ข้างๆนะครับ มีถนนเข้าไป ตรงหอพักข้างหลังนะครับเดี๋ยว บริเวณที่มีอิฐมีทรายอะไรเนี่ยเราก็จะเอา เคลียร์ออกให้หมดนะครับตอนที่มันเสร็จเนาะก็เป็นที่จอดรถแล้วกัน นะครับมาดูว่า คานที่เทแล้วก็ถอดแบบไปคืนเขาแล้ว เป็นยังไงบ้างนะครับสภาพเมื่อวานนี้ช่างได้ ทาน้ำยาบ่มคอนกรีตไปแล้วนะ ทาไปเช้าแล้วก็เย็นครับ2รอบนะครับ ก็มี อันนี้ที่เห็นกลมๆนี้ก็คือ ลูกปูนนะครับลูกปูนรอยลูกปูนนะครับ ลูกปูน ที่เขาใส่ นี่ครับลูกปูน ถ้าเราถอดแบบมาแล้วเราก็จะเห็นลูกปูนประมาณนี้นะครับ คือถ้าที่ไหนไม่เห็นรอยลูกปูนนะครับก็แสดงว่า คนงานหรือว่าช่างไม่น่าจะได้ใส่ให้เรา นะครับก็เลยไม่เห็นอันนี้ก็คือเห็นนะครับเพราะว่าตรวจดูทุกขั้นตอนนะครับ ดูไม่เป็นก็ต้องศึกษานะครับเพราะว่า วงการนี้อยู่ยากถ้าไม่ หาความรู้นะครับถ้าไม่ถามผู้รู้หรือถ้าไม่ มาดูจริงๆนะครับ ถ้าปล่อยให้คนงาน ทำหรือช่างผู้รับเหมาทำ โดยที่เจ้าของบ้านไม่มาเนี่ย เสี่ยงครับ เสี่ยงทุกอย่างครับไม่ต้องพูดว่าเสี่ยงอะไรบ้างเสี่ยงทุกอย่างครับ ฉะนั้นแล้วก็มาดูครับมาดู เราเป็นคนจ่ายเงินเราต้องดูได้เราต้องตรวจสอบได้เราต้องถามได้เราต้องทักได้ ไม่งั้นเราจะจ่ายเงินทำไม นะครับฉะนั้นแล้วก็มาดูครับมาดู หาความรู้ครับถามใครก็ได้ที่เขาเคยสร้างหรือไม่ก็ ดิ่งไปกองช่างเทศบาลเลยถามเลย นะครับเขาให้คำแนะนำดีอยู่แล้วนะครับRB9 นะครับเป็นเหล็ก RB9 ที่เราจะลงห้องน้ำตรงนี้นะครับ ลงห้องน้ำตรงนี้ตามแบบนะครับตามแบบก็อันนี้ก็คือทำ วิ่งคานวิ่งอะไรตามแบบนะครับก็ ขนาดก็อยู่ที่ประมาณ40คูณ20นะครับ40ก็อาจจะเป็น45 43อะไรประมาณนี้ครับก็ หลังจากนี้ก็วางแผ่นพื้นครับ แผ่นพื้นตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่ จะมาส่งแล้วเพราะว่าเราก็สั่งไปล่วงหน้าตั้ง เกือบครึ่งเดือนนะครับ มาดูเสาครับเสา เสาตรงนี้ก็อยู่ที่ ใช้ DB16 นะครับ6เส้นนะครับ DB16 นะครับ สั่งจากไทยวัสดุครับ ตรงนี้ โอเค6เส้นนะครับปลอกก็อยู่ที่ประมาณ15เซนนะครับหรือน้อยกว่านั้น นะครับก็อยู่ที่เล้งประมาณนี้ครับปลอกระยะ ปลอก1ถึงปลอกเนี้ยนะครับ15เซนโดยประมาณ ก็อยู่ที่งานเรียบร้อยเลยครับ คือเรามาดูว่า ตรงเนี้ยมันหลุดกรอบไหม ตรงเนี้ยมันหลุดกรอบไหมก็คือตรงเนี้ยเนี่ยครับเนี่ยที่มาแล้วก็มาเนี่ย มันเบี้ยวไหมมันโอเคไหมอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าไม่ได้หลุดกรอบไม่ได้หลุดไป ไหนนะครับก็ ไม่ได้เบี้ยวนะครับไม่ได้เบี้ยวอย่าไปดูตัวเดียวนะครับดู หลายอัน ดูถ้าเป็นไปได้ดูให้ครบนะครับ อาคารนี้มี16ต้นนะครับเสา ก็ยังอยู่ในเลนที่โอเคอยู่ อันนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เดินขึ้นตรงนี้ก่อน เหล็กนะครับเหล็กอีกอันหนึ่งที่ไม่ใช่ RB9 ก็จะเป็น RB6 นะครับก็จะเป็นตัวนี้ เล็กลงมา อันนี้ไว้ยึดแผ่นพื้นนะครับเราก็เสียบตอนที่ปูนมัน เทไปแล้วสักระยะหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ แต่ต้องรีบเสียบถ้าไม่รีบเสียบนี่ไม่ได้เสียบนะครับเสียบไม่ลงต้องเจาะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือ บริเวณที่จะทำบันไดนะครับก็ คานก็จะดู เยอะนิดนึงนะครับตรงนี้ แต่ตรงที่มันไม่เยอะก็คือตรงนี้ครับห้องนี้ ครับตามแบบนะครับ ห้องนี้ไม่เยอะ ห้องนี้จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ โอเคห้องนี้ก็จะไม่มีอะไรมากมาย ที่เหมือนพวกนั้นวุ่นวายนะครับพวกนี้ ในจะวุ่นวายมากจะดู เลขเยอะๆนะครับตอนนี้ก็โล่งๆสบายๆนะครับอันนี้คือเสา16ต้นนะครับเรียบร้อยข้างล่างนี่เป็นเสาเข็มนะครับ <coughs> เสาเข็มเจาะนะครับเทอยู่ที่ประมาณ5เมตร นะครับก่อน โอเควันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับในส่วนของอาคารพาณิชย์นะครับตรงนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ